ครั้งนึ่งเกยมีคนแนะนำหื้อลุงปลูกหมามุ่ย หรือว่าหมาเหยือง บอกว่ารับรองว่าขายดีกว่าพืชผลการเกษตรทุกอย่าง วันนี้ลุงจะปาไปดูว่าลุงปลูกแล้วมันได้ผลจะใดพ่อง ไปดูกั๋นเนาะ โอ้ งามแต๊งามว่า หมามุ่ย หรือว่าหมาเหยือง ปะโธ่ นะ โอ้ เหมาะแต๊เหมาะว่า เป๋นปุกเป๋นพวง งามเหลือองุ่นก่อนนะ นี่คือผลผลิตหมามุ่ย เป๋นใดพ่อง ฟาร์มหมามุ่ยของลุง นี่ดูผลผลิตนี่ โด ใผฮับซื้อพ่อง ปลูกแล้วลุงจะเอาไปขายตี้ไหนเนี่ย เซาะหาตลาดแหล่งฮับซื้อหมามุ่ยก็ยังบ่มีเลย เอ๊ะ แล้วลุงก็จ๋ำบ่ได้ว่าคนตี้แนะนำลุงหื้อปลูกหมามุ่ยน่ะ เป๋นใผตี้ไหนตังใด ลุงก็กึ๊ดยังบ่ออกเตื้อนะ ถ้ากึ๊ดออกลุงจะเอาไปขายหื้อน่ะ เอ๊ะ ก็ว่าจะต้องเอาไปขายตี้ดาวอังคาร งงเนาะ